ทำไมเขาถึงไม่เลือกเราคะใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้างกรณีที่เขาไม่เลือกคุณหลายคนมักจะตั้ง คำถามเรื่องนี้ผิด ทำไมเขาถึงเลือกมือที่สามคะหนูมาก่อนนะคะทำไม เขาถึงไม่เลือกเราคะ หนูทำดีกับเขาหมดทุกอย่างทำไมเขาถึงไม่เลือกเราคะหนูปฏิบัติพัดวีหมดทุกอย่างใส่เพราะอะไรครับ สาเหตุมันเป็นเพราะคุณคิดว่าความรักเป็นเพียงเรื่องของการทำดีเอาอกเอาใจแล้วเดี๋ยวเขาก็รักเองมันเป็นไปไม่ได้แม้กระทั่งคุณเป็นคนเก่งหล่อสวยรวยดีดังก็โดนทิ้งได้หมดถ้าไม่เข้าใจสามหลักการนี้ครับคือหลายคนคิดว่าเราจะต้องเอาความดีเข้าแลกแต่จริงๆไม่ใช่คุณมาดูเรื่องนี้ก่อน สมการสมองคือสมองมันมีสามส่วนครับส่วนของเหตุผลครับซึ่งคุณคิดว่าคนจะรักคุณเพราะเหตุผล เพราะคุณเป็นคนดี ส่วนที่สองคือเรื่องของอารมณ์ครับและส่วนที่สามคือสมองสัตว์เลื้อยคลานครับเป็นสมองสัญชาตญาณเป็นสมองเห็นแก่ตัวและเป็นสมองสืบทอดดำรงเผ่าพันธุ์ครับคนรักคุณมาจากสมอง reptilian brain หรือสมองสัญชาตญาณสมองความเห็นแก่ตัวสมองของการดำรงเผ่าพันธุ์สมองส่วนนี้เป็นสมองคิดเร็วครับคิดเร็วๆก็เท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ครับคนมันหลงรักคุณมาจากสมองส่วนนี้ทำไมหลายคนรู้ว่าครับว่าเขาเนี่ยเป็นหนี้สิน นะครับสำหรับชีวิตของเรา เพราะมันทำให้เราต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแต่ทำไมคุณยังตัดไม่ได้ เพราะคุณใช้สมองส่วนนี้ครับในการมีความรักครับ สมองส่วนนี้ไม่ได้ใช้สติแต่ใช้ feeling อารมณ์ความรู้สึกความกลัวและความเห็นแก่ตัวเป็นหลักครับฉะนั้นเนี่ยคนจะเลือกคุณ ก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากความกลัว เกิดจากความเห็นแก่ตัวไม่ได้เลือกเพราะคุณเนี่ยเป็นคนดีครับ ความดีไม่เคยแลกความรักจากใครได้เลยครับบนโลกใบนี้ ครูคมไม่ได้บอกว่าความดีผิดหรือถูกนะครับแต่คนเวลามีความรักเขาไม่ได้เลือกที่ความดี หนึ่งครับเขาดูว่าคุณเนี่ยดูเข้าถึงยากไหมคุณเป็นคนง่ายไหมโทรเมื่อไหร่ก็ไปไหม นัดเมื่อไหร่ก็ไปไหมขอมาหาที่ห้องก็ได้ไหมหรือจริงๆแล้วคุณเป็นคนมี layer ขอดูคิว ขอดูวันวันนั้นยังไม่ว่างวันนี้ยังไม่ว่างขอเปลี่ยนไปวันโน้นหน่อยได้ไหมคือมันดูมีชั้นเชิงว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงตัวของคุณได้ง่ายๆจะมาเมื่อไหร่ก็ได้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ทำตัวเหมือนกับเซเว่นไม่มีใครเห็นคุณค่าของคุณหรอกครับบนโลกใบนี้เพราะอะไรครับ มาหาคุณมันไม่ใช่เรื่องยากเพราะฉะนั้นไปหามือที่สามดีกว่าเพราะคนโน้นเนี่ยมันดูมีชั้นเชิงมากกว่ามันไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตารอเราตลอดเวลา คุณดูเข้าถึงยากหรือเปล่าสองครับคุณโฟกัสตัวเองไหมเวลามีความรักเนี่ยคุณทุ่มเทให้กับความรักหรือคุณทุ่มเทให้กับการพัฒนาตัวเอง คนส่วนใหญ่เปย์ออกไปครับนะหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านเปย์และทุ่มเทเพื่อความรักทั้งหมด บางคนพอความรักเข้าตาเนี่ยเรากลับกลายเป็นคนที่แสนดีแต่ไม่มีสมอง คือเปออกไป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 หวังว่าเงินในกระเป๋าทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายออกไปจะซื้อความรักกลับมาได้เปล่าครับทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายออกไปคุณกำลังซื้อคนทรยศเข้ามาในชีวิตหนึ่งคนบาทหนึ่ง ก็ยังว่าแพง ถ้าเพื่อซื้อคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตแต่นี่หลายคนจ่ายไปหลักหมื่นหลักแสนถึงหลักล้านต่อให้คุณจ่ายเป็นสิบล้านร้อยล้านก็ไม่มีประโยชน์ แทนที่จะเอาเงินเหล่านั้นกลับมาพัฒนาตัวเอง เสริมหล่อเสริมสวยพัฒนาทักษะความรู้ลงทุนให้กับชีวิตแต่คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่ครับ การทำแบบนั้นจะไม่ทำเด็ดขาดเพราะมันเห็นผลช้าครับแต่การซื้อ iPhone ให้การเปย์ทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเห็นผลไวกว่าเพราะเขาจะตอบแชทคุณแบบเร็วกว่าแต่อย่าลืมนะครับคนมันก็จะเบื่อคุณง่ายกว่าเหมือนกันในวันที่คุณไม่จ่าย สามครับ คุณน่าอวดไหมไม่มีหรอกครับบนโลกใบนี้รักคุณที่อะไรครับหัวใจไม่ใช่หน้าตา ในทางกลับกันนะคุณจะเลือกคนคนนี้ไหมหลายคนกินหมากปากแดง ฟันไม่แปรง หน้าไม่ล้างน้ำไม่อาบแต่เขาเป็นคนดีนะคุณเอาไหมไม่มีใครเอามีหลายเคสมากเลยนะครับมาหาครูคมเช่นประเภทรักต่างวัย ผู้หญิงอาจจะสูงวัยขึ้นมาหน่อยผู้ชายอาจจะยังเด็กอยู่หรือบางเคสผู้ชายสูงวัยหน่อยผู้หญิงอาจจะยังเด็กอยู่คุณว่ากลุ่มนี้เด็กกลุ่มนี้เขาอายไหม เวลาจะพาคุณออกสังคม เขาแคร์ไหมว่าเพื่อนๆจะถามว่าเอ้ยทำไมไม่หาให้ดีกว่านี้ทำไมไม่เอาให้สวยกว่านี้ทำไมไม่เอาให้หล่อกว่านี้ทำไมมาได้ผัวแบบนี้ว่าทำไมมาได้เมียแบบนี้คุณว่าเขาอายไหมอายครับแล้วครูคมเจอส่วนใหญ่เคสลักษณะเนี้ย เด็กจะไม่ค่อยเปิดตัวเรานะเพราะอะไรครับเพราะมันกลัวว่าคนอื่นจะนินทา กลัวว่าเนี่ย ได้ผัวแก่ได้เมียแก่ คนเขากลัว ในขณะเดียวกันคนเป็นหลวงหลายคนแฟนไม่เคยพาออกสังคมเลยไม่เคยเอาเอาไปแนะนำกลุ่มเพื่อนญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรเลยถามว่าทำไมมันถึงไม่เปิดตัวครับเพราะมันอายครับที่มันได้คู่ชีวิตแบบเรา และสาเหตุหนึ่งที่มันไม่เปิดตัวเพราะอะไรครับมันต้องการส่งสัญญาณให้โลกใบนี้เห็นว่ามันยังโสดอยู่เพื่อดึงดูดคู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าคุณและต้องการเฉดหัวเราออกจากความสัมพันธ์ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องกลับมาเช็คตรงนี้วันนี้คนไม่เลือกเราไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนผิดเหมือนเราซื้อเสื้อผ้าเข้าของในตลาดคุณไม่เลือกร้านนี้เพราะคุณรู้สึกว่าร้านนี้ไม่น่าสนใจคุณไปเลือกอีกร้านหนึ่งเพราะรู้สึกว่าอีกร้านหนึ่งน่าสนใจเห็นไหมทุกคนบนโลกใบนี้มีสิทธิ์เลือกทั้งหมดเขาไม่เลือกเรามันไม่ใช่ความผิดของเขาแต่มันเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะเราเนี่ยไม่ทำตัวเองให้มันน่าเลือก คุณไม่มีวิธีการกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายมากกว่าเรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนในสั่งรักครับและคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าครับ นะครับ